เอาละมาเดี๋ยววิดีโอนี้นะครับผมจะพาท่านผู้ชมมาทำการเช้าก่อนแล้วกันนะคือถ้ามีเสียงอะไรรบกวนก็ต้องขออภัยนะท่านผู้ชมครับว่าในในในบ้านเขามีงงมีงานตุบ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 อยู่จัก เดี๋ยววิดีโอนี้เราจะเช่าเคนแล้วกันเด็กๆกลับเบอร์เลยเขาบอกให้เอาเคนไปยก เรามีเคนหรือเปล่าวะเนี่ยไหนดูเด้ไม่มีเลยนะกันนะผมซื้อเลยดีกว่ารถทุกคันผมจะซื้อเลยท่านผู้ชม มาผมจะซื้อเลยละกันนะกัน แล้ว นะกันท่านผู้ชมครับผมจะซื้อไปเลยละกันนะ ก็แบบซื้อเลยละกันเอาจะเอาเคนใดอะไรดีหรอเคนใหญ่เลยละกันเนาะ แคนยิบแคนยิบแฮเลยยักยักยักยันเนาะ เฮ้ยทำไมเขาลดสิบเปอร์เซ็นต์วะ โอเคใช้เคนลิปแฮเลยยักจันนี่ผมซื้อเลยนะผมไม่ผมไม่เช่าเลยนะรถต่อจากนี้ผมไม่ซื้อแล้วท่านผู้ชมเพราะเงินเรา ล่อแม่งมีตั้งสิบล้านแล้วน่ะคันไหนไหนนี่ไอ้พวกเช่าเช่าดิคืนไปดิ คืนไปให้หมดดิ ไอ้เช่าเช่าเนี่ยคืนให้หมดเลยนี่เลยคืนให้หมดเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอาคันนี้ไปซ่อม เออเดี๋ยวพวกไอ้ที่ยังไม่พังไอ้ที่พวกพังๆเดี๋ยวเอาไปซ่อมนะครับซ่อมเพื่อเอาภารกิจเนาะ อ่า โอ้มีสี่ห้าคันเองนี่มา โอเคครับผมงานของเราก็อยู่บริเวณตรงนี้แล้วกันเด็กโยมครับเอาละเดี๋ยวเราเดินทางไปกันเลย ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่าเขาให้ไปยกอะไรแล้วกันนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวไปดูกันอีกทีนะดูที่หน้างานกันอีกทีนะเฮ้ยเราซื้อรถคันนี้ไปสี่แสนกว่าบาทเลยวะเนี่ย กี่บาทวะสี่แสนเหรอใช่เหรอใช่เหรอ ทำไมมันแพงจังอ่ะ ใช่เหรอครับ แพงเกินไปแล้วครับปาโล ไปครับไป ไปครับไป เฮ้ยเอามันบอกให้เราเลี้ยวไปทำไมอ่ะมันมึนอะไรของมันเนี่ย อ๋อมันบอกให้เราโอ้ยน้ำมึงบ้าหรือเปล่า ผมนึกว่าทางไงนี่ ผมกำลังจะโดดลงไปแล้วเมื่อกี้ เอา จี พี เอส บอกให้เราเลี้ยวเฉยอะดูเดี๋ยวเอาบอกให้เราตรงอ่ะ มึนยิบหายเลย ผมก็นึกว่าทางตรงนี้มันเป็นทาง ทางเออเป็นทางใต้ใต้ใต้ดินไงเหมือนเออผมนึกว่าเป็นเส้นนั้นไง เอ้า อ๋อเลี้ยวขวานี่ก็พอแล้วโอ้โอ้โอ้ โอ้ทำไมไปอย่างนั้นวะ โอ้มันพุ่งเลยครับผมมันพุ่งเลยครับท่านผู้ชมเนี่ย มันพุ่งเลยมันพุ่งลาย เฮ้ยพี่เร็วๆหน่อยเร็วพี่เอ้ยมัน ไม่ทันกินเขาแน่เลยพี่ เร็วหน่อยเร็วหน่อย เดี๋ยวเราวิ่งเข้าบ้านเราแล้วก็ไปออกฝั่งนู้นได้เลยนะครับท่านผู้ชมครับ ทางแบบซับซ้อนมากๆท่านผู้ชมครับ อืม โอ้โหแล้วรถ อ๋อเราอ้อมนี้ก็ได้นี่เลี้ยวซอยนี้ ไม่รู้ว่าเขาให้เราเคนไปยกอะไรนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวดูนะครับคืองานนี้เป็นงานใหญ่แล้วแล้วก็เป็นงานหลักด้วยแล้วกันนะครับทุกคน ผมไม่รู้เลยว่าเขาให้เราไปยกอะไร เขาให้เราไปยกอะไร สามสามอันนะ เอาเอ้ยรู้รู้อยู่ว่าให้ไปยกอะไรแต่ว่าให้ยกไปทำไมผมไม่รู้นะครับผม เพราะผมไม่ได้อ่านนะครับผม เออ ไม่ได้อ่าน สวัสดีครับ เอาเฮ้ย ยังไงต่อ อ่ะผมเอานี้มาแล้วเรายกไปไหนอ่ะ เอ้า มันให้เรา มันให้เราไปอะไรยังไงวะผมงงว่ะท่านผู้ชม ฮะ เดี๋ยวอ่านลองอ่านดูดิส่งไปยังปลายทาง เอาเดี๋ยวผมลองเอารถมาใส่ดูนะท่านผู้ชม ลองเอารถไปใส่ดู มันอะไรของมันวะงงยิบหายเลย หยุดให้น้อยโอ้ยไม่เห็นรถพ่วงออกมาหรือไงนั่นไง ไม่หยุดให้ไม่จอดให้เลย เอาไอ้นี่ก็จอดรถอะไรจอดแล้วยังไงให้ผมชนเนี่ยฮะเออเหลือน เหลียนครับครับ แล้วผมจะไปทางไหนครับเนี่ย อ่ะตรงนี้ได้อยู่มั้ง เอาแล้วยังไงต่อวะแล้วมันจะยกอะไรวะเดี๋ยวผมงงมากเลยเนี่ย อ๋อมันจะยกอะไรตรงไหนวะผมงงมากเลย ไหนมันให้ยกอะไรวะอ๋อนี่ไงตู้คอนเทนเนอร์นี่ไง แล้วยกไปไว้ไหนอ่ะ ยกไปไว้ไหนอ่ะ ยังงงเลยครับผมยังงงอยู่เลยอ่ะ เอา เอามึงให้กูยกไปไว้ไหนเอา โอ้นู่นไง โอ้โหหนึ่งพันนู่นน่ะ โอ้โห ไปโคตรไกลอ่ะ โอเครู้แล้วรู้แล้ว รู้แล้วรู้แล้วมันจะยกได้วางได้กี่ท่อนวะ เออมันจะวางได้กี่ท่อนวะเนี่ย โอเคคืออ่ารถขุดหมดสิทธิ์เลยครับท่านผู้ชมครับ เฮ้ย วางได้อีกปะอีกชั้นหนึ่งได้ปะ ไม่แน่ใจนะโอ้โหถ้าแบบ ถ้าไปได้ทีละเที่ยวก็สามเที่ยวเลยนะเนี่ย เพราะมันเอ่อยกทั้งหมดสามอันนะครับ ชืบเอาละลงมาลงมา แม่งบังคับยากยิบหายเลย ชืบเอาละ นี่ลอย โอ้โหไกลเหมือนกันนะเนี่ยเดี๋ยวดูกันดิว่ามันยกได้กี่ท่อนเอ้ยมันวางได้กี่ท่อนวะท่านผู้ชม อันนี้ไม่แน่ใจนะครับเดี๋ยวลองดูนะครับ อืมได้กี่ท่อนหนอไหนดูดิ ไหนดูดิ อ้าวได้ท่อนเดียวโอ้โหอะไรครับเนี่ยได้ท่อนเดียวไปครับแสดงว่าอีกฝั่งหนึ่งผมก็ต้องมีเครนดิเนาะ โอ้โหไกลซะเหลือเกิน โอ้โหแล้วดูวิ่งแม่งโคตรไกลเลยท่านผู้ชม มาผมจะวิ่งให้ดูเที่ยวหนึ่งนะแล้วก็เที่ยวต่อไปผมจะตัดเอานะ โอ้โห ดีไม่ดีผมกดข้ามอ่ะผมไม่ชอบงานแบบนี้เลย เวลาเราต้องทำครับท่านผู้ชมครับ บายครับ แม่ย้ายเจ้าแคทมายังไม่ได้ทำงานเลยครับผม เดี๋ยวทำให้ดูแค่วิดีโอนี้วิดีโอเดียวแล้วกันนะท่านผู้ชม อัน วิดีโอนี้อันเดียวเลยเอา อะไรของมันวะเนี่ยเฮ้ย แล้วไปลงนี้มันไม่มีทางลงเลยเหรอมันก็มีทางลงอยู่มึงให้ผมมันให้เราเลี้ยวไปไหนเนี่ย จี พี เอส มึงมึนอะไรของมันวะเนี่ย จี พี เอส แม่งมึนจัดเลยว่ะท่านผู้ชม มึนชิบหายเลย ขออนุญาตนะขออนุญาตเข้าบ้านนะ ขออนุญาตนะ ตอนนี้เราเติมน้ำมันได้กี่ครั้งวะไหนดูดิ เฮ้ยซ่อมได้สิบสองเปอร์เซ็นต์แล้วเติมน้ำมันก็สี่สิบแปดแล้ว ไปครับไปครับไปครับ เดี๋ยววิ่งให้ดูเที่ยวเดียวพอนะครับเดี๋ยววิดีโอหน้าก็ ไปงานขุดดีกว่า เลือนละเว้ยเลือนละเลือนละอันนี้เลือนละ เลือนละเลือนละเลือนละผมเนี่ยผมเนี่ยเลือนละ เลือนศาสตร์เอาไม่เห็นรถมาแล้วไงเนี่ยเฮ้ยโอ้โห เออ เออ ไม่เห็นมีหมูเลยนะครับผม ก็ปัดผักไม่ใช่ปัดหมูจะให้มีหมูได้ไงมานะครับผมนะ เฮ้ยอะไรของพี่เนี่ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ขอโทษนะครับผมกลัวแล้วครับ ไปครับท่านผู้ชมครับผมจะวิ่งให้ดูสักเที่ยวหนึ่งแล้วกันนะครับท่านผู้ชมครับ ไหนเอาถ้าวิ่งขอบชนก็วิ่งกลางเลยแล้วกันเนาะ วิ่งขอบชนก็วิ่งกลางเลยแล้วกันนี่วิ่งคล่อมเลนไปเลยท่านผู้ชมกลัวอะไรล่ะเราอยู่ประเทศไทยเราต้องทำตัวให้เหมือนอยู่กับไทยนะ ไทยมันขับซ้ายเราจะไปสนแล้วเราขับต่างประเทศเราขับซ้ายไปเลย สักพักโดนไล่กลับ โอเคสวัสดีครับนี่ เย้เราต้องเช่าเครนมาอีกแล้วเนี่ยโอ้ แย่จัดเลยว่ะอันนี้แย่แย่จริงนะท่านผู้ชมครับ แย่จริงนะท่านผู้ชมครับ ขออนุญาตนะ เออพี่ไปทำทางให้ผมเลี้ยวไปเองอ่ะอ่างั้นพี่ก็เอ่อรับความซวยไปแล้วกันนะเย้ย โอ้ยพี่ก็รับความซวยให้ผมวิ่งย้อนสอนไปแล้วกันนะลูกพี่นะ เออรับความซวยไปแล้วกันนะ ยูหูยนี่ เป็นไงท่านผู้ชม <laughs> แวบมาเลยอ่ะ ถามว่าเราวาร์ปได้ไหมคำตอบคือได้ครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวเราจะทำการ ยกให้ดูในวิดีโอนี้นะครับ ก็น่าจะเสร็จแล้ววิดีโอนี้เดี๋ยวผมไปเช่าเครนมา เดี๋ยวน่าจะ วาร์ปเอาครับท่านผู้ชมไม่น่าจะได้วิ่งอ่ะเพราะว่าวิ่งเดี๋ยวมันเสียเวลามันไกลเนาะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปทำงานขุดกันดีกว่า นักการยงครับ ไอ้ตรงนี้ที่เรามา เอ่อ ที่เรามาไอ้นี่นี่หว่าใช่ปะ ใช่หรือเปล่าวะ โรงงานนี้มันโรงงานอะไรอ่ะโรงงานไฟฟ้าเหรอ โรงงานอะไรวะเนี่ย โอ้โห มันให้ยกมาสามท่อนอ่ะ เฮ้ยผมเคยยกตู้คอนเทนเนอร์พวกนี้มาแล้วนะครับรอบหนึ่ง เฮ้ยครั้งนั้นมันใช้รถขุดได้ไม่ใช่เหรอวะ ใช่ปะ ตอนนั้นผมใช้ดูซานอ่ะท่านผู้ชมซูซานอ่ะ เออดูซานเรามีหรือเปล่าวะโอ้ดูซานผมไปแล้วหวั่นแล้วว่ะ แต่ลิฟแฮร์ลองลิฟแฮร์มาดูดิ เอ้ยไม่ต้องรอเอาเคนมาเลยอะเอาเคนมาเคนมา เดี๋ยววาร์ปเอานะครับท่านผู้ชม เวลายังเหลือนิดนึงนะเดี๋ยวเอาเคนเล็กมาแล้วกันนะครับ ซื้อเลยแล้วกันเนาะเอ้ยไม่ต้องไปเช่าหรอก เปลืองเงิน นี่ไอ้เคนนะอ่า วาร์ปไปเลยสองร้อยบาทโอ้โหแม่งวาร์ปผิดอีก อุ้ย วาร์ปผิดวาร์ปผิดต้องวาร์ปมานี่เออวาร์ปมาแล้วกันนะครับผมครับ ชอ นี่ไงเราก็ ยกวางยกวางได้เลย ปื้ออันนี้เป็นเครนเล็กนะครับ เครนขนาดกลางอะเนาะ จวดครับผมเดี๋ยวเราจะทำเร็วๆเลยแล้วกันนะปุ๊บปั๊บปุ๊บปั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 ๊บเลยแล้วกันนะครับ คือเอาละ นี่ โอ้มันน่าจะวางสองชั้นได้เนาะ โอ้โหสองชั้นได้ดีเลยนะ อันนี้แม่งต้องวิ่งสามเที่ยวอ่ะ ยืดโอ้โหยืดอย่างช้าเลย เฮ้ยยืดดิเฮ้ย ยืดโคตรช้าท่านผู้ชมอะไรวะเนี่ย เราได้แล้วหนึ่งนะท่านผู้ชมตอนนี้โอเคผมจะ warp warp อย่างเดียวเลยนะโอเคตัดโอเคตัดมาตรงนี้เลยอุ้ยอะไรหล่นวะเนี่ย ผมลัดมาตรงนี้เลยนะครับ โอ้โหไอ้นี่หล่น ไฟหล่นแม่งไฟกาก ดูดก็ไม่ดี อะไรของมันวะเนี่ย เฮ้ยเสาเสาโอ้ยกับชนเสาโอ้ย <laughs> ตู้คอนเทนเนอร์ลอยได้ ตู้คอนเทนเนอร์ลอยได้ท่านผู้ชมเออเอาอีก อ่า โอเคเดี๋ยวยกไว้ก่อนอีกอันหนึ่ง ตู้คอนเทนเนอร์ลอยได้ <laughs> อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย ไหนอะอีกอันนึงอีกอันนึงอยู่ไหนอะต้องเป็นด้านสีแดงเท่านั้นเหรอ หมดแล้วเหรอ ยังดิ เอาเฮ้ยไหนอีกอันนึงอะเฮ้ยเอา อันนู้นเหรออันวางข้างล่างนู้นเหรอน่าจะข้างล่างนะครับ เอา ทำไมมันไม่มีห่วงไม่มีอะไรเลยอะ เอ้ามันมึนอะไรของมันวะเนี่ย อ๋อหรือว่าเอาแค่นี้ หรือว่าไปเอาที่อื่นอีกอย่าบอกนะ อย่าบอกแล้วว่าไปเอาที่อื่นอีกอะ ตรงไหนวะเนี่ย โอ้โหตรงไหนวะท่านผู้ชม อย่าบอกแล้วว่าไปเอาที่อื่นอีกอะ โอ้โห พอแล้วนะผมพอแล้วนะท่านผู้ชม โอ้ยหนอ เอาละ อ๋อมันรัดเอามันรัดก็เชี่ยแล้วไม่ได้รัดนี่หว่ามันสามมันนะอีกแล้วอีกอันนึงมันอยู่ไหนอะ อีกอันนึงมันอยู่ไหนอะผมงงมากเลยอะ เนาะอีกอันนึงมันอยู่ไหนอะท่านผู้ชม ผมงงมากเลยเนี่ย อือแล้วหดอย่างช้าเลยท่านผู้ชม หดอย่างช้าเลย แล้วอีกอันนึงมันอยู่ไหนอะท่านผู้ชมครับ ยืบอ่ะ อ่ะลองลองเดี๋ยวเราลองลองลองยกไปดูดิ ผมจะปิดวิดีโอแล้วเพียงเพียงเท่านี้แหละ เดี๋ยววิดีโอหน้าเรามาขับรถขุดเหมือนเดิมกันนะครับผมโอเคเจอกันใหม่วิดีโอหน้าแล้วกันนะครับสวัสดีครับ ตุ๋มโอเค มึงช่างมึงเถอะไป